สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ ตอนนี้ครับกำลังนำแม่พันธุ์นะครับ นี่เป็นแม่พันธุ์อินโดนะครับ แม่พันธุ์อินโดประมาณ 200-300 ตัวนะครับ แต่ว่าจะเก็บมานัก เก็บประมาณสัก 50 ตัวพอละนะครับเนาะ เก็บ 50 ตัวพอละ เพราะว่าเอาไว้ใจ๊ อาจจะแบ่งหื้อเปื้อนสมาชิกนิดหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะเน้นคุณภาพ เฮาบ่เน้นปริมาณนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใส่แก้วนะครับ ใส่แก้วใส่อาหารประมาณนี้นะครับ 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 นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เข้าตรงไหน ครับ เต็มนะครับ เต็มพึดนะครับ ซ้ายขวาเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้เฮาได้คัดละนะครับ แยกละ แยกตั๋วปู้ แยกตั๋วแม่ ส่วนมากจะเป๋นตั๋วปู้นะครับ ตั๋วปู้ 90% นี่เป๋นตั๋วปู้นะครับ 90% เป๋นตั๋วปู้ นี่ก็เต็มนะครับ เต็มครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นข้างบนนี่ครับ นี่บนนี่ว่างหน่อยเนาะ ตี้ตั๋วแม่ตี้เฮาคัดไปนี่ก็ใส่ หลังจากนั้นพื้นที่เต็มหมดครับ บ่มีตี้อยู่เลย เต็มหมดครับ ว่านะฮะหน่อย ว่านะ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นสองจั้นนะครับ นี่สองจั้นนี่ก็เอาแยกเอานะครับ ไม่ใช่ไปเป๋นรวมครับ ปู้แม่รวมกั๋น ให้คัดออก หื้อเหลือกับตั๋วปู้ ฉะนั้นมันจะเป๋นเกิ่งต่อเกิ่งนะครับ เป๋นเกิ่งต่อเกิ่งมานะครับ นี่ โซนนี้จะเป๋นอินโดนะครับ อินโดหมดเลย อินโดนี่ ครับ สำหรับอินโดของผมนะครับ เริ่มจะเข้าแด้แล้วเนอะ เริ่มจะเข้าแด้ละ เข้าแด้ไปเดี๋ยวนี้ อินโดเข้าแด้เนาะ อินโดเข้าแด้ เดี๋ยวผมนับก่อน อินโดชุดนี้เข้าแด้จะเป๋นกวาง แหม 1 เดือนเป๋นกวาง วันนี้มกรา กุมภา กุมภา มีนา เมษา เมษาครับ เมษาได้เล่นละ เมษาได้โจนละ เมษา ป๋ายเมษานี่ อ๋อ ประมาณป๋ายเมษา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา พฤษภานี่มีแน่นอน คิดดีกว่า แต่เมษานี่มีขายพักตั๋ว ถ้าใครจะเอาพักตั๋วมีขายนะครับเนาะ พักตั๋ว เดี๋ยวมาดูอินโดของผมนะครับ ว่าอินโดของผมกับอินโดต๋ามท้องตลาดเนี่ยเหมือนกั๋นก่อนะ แต่ผมรับรองว่าฉีกแน่นอน ปี๋นี้นะครับ ฉีกแน่นอนนะครับ ในฤดูนะครับ ในฤดูคุณจะสามารถฮู้เลยว่าตั๋วนี้เป๋นอินโดหรือเป๋นไทยนะครับ แต่จริงๆ แล้วเป๋นอินโดนะครับ แต่ผมจะทำให้มันเป๋นไทยนะครับ แล้วเอาไปจนในบ่อนนะครับ รับรองครับ หนีบแฮงกว่าไทยนะครับ เร็วกว่าไทย อดนะครับ กิ๋นเฮาบ่ได้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นปี๋นี้บ่ดีลืมนะครับเนาะ ปี๋นี้มีพิเศษหื้อนะครับ พัฒนาขึ้นทุกปี๋นะครับ เพื่อสมาชิกของเขานะครับเนาะ ได้ก็เข้ามาแล้วก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับเนอะ ค้นหาใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับเนาะ วันนี้ก็ลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ